สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกคนนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับความรักของเดือนตุลาคมนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นะครับผม ก็เริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยดีกว่าครับของชาวราศีสิงห์นะครับไพ่ใบแรกของชาวราศีสิงห์ตอนนี้ก็คือเหมือน เป็นไพ่ The Devil นะครับก็เหมือนกับความรักของคุณนะที่ผ่านมานั้นก็คือเจอคนที่ว่าเข้ามาหลอกลวงนะครับแล้วก็ไม่จริงใจนะมีการโกหกนอกใจแล้วก็ทำผิดศีลนะครับแล้วก็ทำผิดนะครับเป็นการกระทำที่ทำผิดอย่างเช่นการแอบไปมีคนอื่นการแบบว่าไม่รักเราจริงๆนะครับผมก็คือไพ่ใบนี้นะในแทนที่เขานะครับผมเราไปเจอเรื่องอย่างนี้มา ไพ่ต่อไปนะครับผมก็คือไพ่ Nine of Pentacles นะครับก็เหมือนกับว่าเราต้องการมองหาความหวังใหม่ๆนะครับผมต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาอาจจะเป็นแบบ บอกเราว่าในอนาคตอาจจะมีคนเข้ามาคนหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นคนที่แบบว่าเข้ามาหยิบยื่นความหวังใหม่ๆให้กับเรานะครับผมถามว่าดีไหมเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบอื่นต่อนะครับผมไพ่ Six of Wands นะครับ6ไม้นะครับก็เหมือนกับว่า ปัญหาความรักของคุณนั้นนะไม่ใช่ว่าเรื่องที่จะเป็นแบบว่ามันเป็นปัญหาก็จริงนะครับผมแต่ว่ายังแก้ปัญหาได้อยู่นะ ถ้าเกิดเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราพยายามลดการเอาชนะลงลดอีโก้ลงเราสามารถกลับไปคุยกับเขาด้วยการเจรจาได้นะครับผมก็อาจจะแบบคลี่คลายได้นะครับเพราะว่าไพ่6ไม้เหมือนกับว่ามันไม่ได้หนักหนามากเกินไป มาดูใบต่อไปดีกว่าครับผมใบต่อไปเป็นไพ่10ไม้นะครับไพ่10ไม้ก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมามันก็เหมือนกับว่าเราเหนื่อยด้วยแหละเราเหนื่อยมามากพอแล้วแต่ว่าถามว่าเราเหนื่อยแล้วเราสามารถไปต่อได้ไหมมันก็ไม่ใช่แบบเป็นดาบอะครับมันไม่ได้เป็น10ดาบหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็คือยังแบบว่ายังสามารถแก้ปัญหาได้อยู่นะเหมือนกับว่าเราแค่เหนื่อยเฉยๆแล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่าเราพยายามมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบไปต่อไหวไหมถามว่าไปต่อไหวไหมถามว่ามีทางแก้ไหมก็มีนะครับไปต่อได้ไหมก็ไปต่อได้นะครับแต่ว่าเหมือนกับไพ่2ดาบก็เหมือนกับว่าการที่เราเข้าไปเนี่ย เราไม่อยากจะอยู่อย่างเงี้ยเราอยากอยู่เฉยๆแล้วเราไม่อยากจะเข้าไปเจ็บอีกแล้วไม่อยากเข้าไปเจอแบบเนี่ยเข้าไปเจอ The Devil ครับคือเราไม่อยากไปเจอการนอกใจหรือว่าการโกหกหลอกลวงทำให้เราเจ็บเสียใจอีกแล้วครับผมไพ่2ดาบก็เหมือนกับว่าเราอยากอยู่นิ่งๆมากกว่าเราไม่อยากที่จะแบบเลือกอะไรเลยสักทางหนึ่งไม่อยากจะกลับไปหาเขาหรือว่า ไปต่อเราก็ไม่อยากไปต่อนะครับผมเหมือนกับว่าไพ่ใบนี้มาบอกว่าเหมือนกับว่าเป็นความหวังใหม่ๆนะว่าจะมีคนเข้ามาก็จริงแต่ว่าเราไปต่อกับเขาไม่ได้เราก็ไม่เลือกคนนี้ด้วยแล้วก็ไม่ได้กลับไปหาคนนี้ด้วยนะครับผมก็เหมือนกับว่าเรายังไปต่อไม่ได้นะ แล้วก็เราก็ไม่อยากกลับไปด้วยเพราะว่ากลับไปก็เจอแต่ความเสียใจการหลอกลวงการโกหกอยู่นะครับผมต่อมานะครับไพ่ The Justice นะไพ่ The Justice ก็เหมือนกับว่าให้เราคิดดีๆนะครับผมคิดให้รอบคอบว่าที่ผ่านมานั้นอ่ะมันเป็นปัญหาที่ว่าแก้ไม่ได้จริงๆหรอเราสามารถ เราตัดสินใจดีๆอะไรเงี้ยครับผมว่าเราเดินออกมาแล้วมันคุ้มกับที่เราเสียไปไหม เรารักเขาจริงหรือเปล่าถ้าเกิดเรารักเขาจริงเราสามารถกลับไปได้ไหมให้อภัยกันได้ไหมนะครับผมแต่ถามว่า เรากลับไปแล้วมันจะเจอแบบไหนแล้วผมว่ามันการกลับไปของเราเนี่ยคือมันจะเจอคนนี้แหละครับผมก็คือ The Devil ก็คือเจอการหลอกลวงโกหกอยู่นะการนอกใจอย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้นสักทีนึง ก็คือไพ่ The Justice ก็เหมือนกับว่าให้เราหมดสิ้นหมดเวรหมดกรรมได้แล้วนะครับผมไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องกลับไปหรอกครับผมแล้วก็ได้ไพ่ The Magician ก็เหมือนกับว่าเขาคนนั้นน่ะของคุณน่ะ เป็นคนที่รู้วิธีจัดการกับความรักของเรานะครับผมอย่างเช่นการที่แบบทำให้เราหึงหวงเงี้ยมันก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับเหมือนกับว่าแบบเขาไปนอกใจเพื่ออยากให้เราหึงเงี้ยมันก็คนละประเด็นกันนะผมว่าถ้าเกิดอยากให้คนรักเราอ่ะไม่จำเป็นต้องนอกใจก็ได้นะครับผมเขาก็รักเราได้นะไพ่ The Magician ก็เหมือนกับว่าเขารู้วิธีที่จะทำกับเราอ่ะอย่างเช่นการหายไปให้เราคิดถึง การทำให้เราเสียใจ การทำให้เราเสียใจก็จะทำให้เรารักเขามากขึ้นอะไรเงี้ยเขาคิดอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะพูดเก่งเอาใจเก่งแล้วก็รู้วิธีทำกับเรานะทำให้เราแบบรู้สึกรักเขาอะซึ่งเราถามว่าเรารักเขาไหมเรารักเขานะครับผมรักเขามากเลยเพราะงั้นคงไม่มีการไพ่พวกนี้ขึ้นหรอกครับผมไพ่ The Justice แล้วก็ไพ่ The Temperance ก็เหมือนกับว่าเราลังเลอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับความรักครั้งนี้ขนาดเขาทำผิดขนาดเนี้ย เป็นไพ่ The Devil ครับโกหกหลอกลวงเราหรือว่าทำในสิ่งที่ไม่ดีกับเราอ่ะคือเรายังมีความคิดลังเลเลยว่าแบบ เราอยากจะให้โอกาสเขาเลยครับผมแต่ว่าเขาไม่เดินกลับมาเองมากกว่านะอันเนี้ยเหมือนกับว่าเราอ่ะ ไม่เห็นเขาเดินกลับมาเราก็เลยคิดว่ามันเนี่ยพอไพ่เนี้ยคือเหมือนกับไพ่แบบว่า ยังไม่กลับมานะครับเหมือนเลิกกันไปก่อนเหมือนพักกันไปสักพักหนึ่งอะครับผมเหมือนห่างๆกันไปแล้วอะเหมือนกับเลิกกันไปแล้วครับเลิกกันไปแบบจะอธิบายยังไงเดี๋ยวเหมือนกับว่าเลิกกันไปแล้วสักพักหนึ่งเหมือนกับว่าห่างกันสักพักอะครับ ห่างกันสักพักก็เหมือนกับว่าเลิกกันชั่วคราวใช่ผมพูดถูกละเลิกกันชั่วคราวครับเหมือนเลิกกันชั่วคราวนะไพ่ใบเนี้ย ซึ่งเขาเป็นคนตัดสินใจที่จะทำความผิดเองไม่ใช่เราผิดนะเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับผม ถามว่าเราทำอะไรผิดไหมเราไม่ได้เป็นคนนอกใจนะครับน่าจะเป็นเขาเนี่ยเพราะไพ่ The Devil ขึ้นทางเขาอะครับผมก็เหมือนกับเราเจอเหตุการณ์นี้มาการหลอกลวงโกหกแล้วก็ทำไม่ดีกับเราอย่างเช่นอาจจะทำผิดเรื่องอื่นก็ได้นะครับผม หรือว่าจะแอบไปมีคนอื่นแอบไปคุยกับคนอื่นก็ได้ซึ่งไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับว่าสี่ดาบเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราห่างกับเขามาเราแบบ เลิกกับเขามาครับเหมือนกับว่าช่วงนี้แบบทั้งสองคนเลยเลิกกันนะครับแล้วไพ่ The Moon มาอีกก็เหมือนกับว่าเรายิ่งไปรู้ความจริงเลยเกี่ยวกับเขาอะ ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดก็คือเหมือนกับเรารู้แล้วแหละว่าใครผิดซึ่งรู้แล้วว่าเขาแหละเป็นคนผิดนะครับผมรู้ว่าเขาไม่ได้รักเราจริงรู้ว่าเขาไม่จริงใจกับเรารู้ว่าเขา นอกใจเรารู้ว่าเขาแบบทำผิดเลยครับจริงๆเลยซึ่ง ถามว่า ดวงชาวราศีสิงห์ที่เจอแบบนี้มันโอเคไหมผมว่าควรจะไปต่อนะครับทันที่เราตัดสินใจที่ว่าไพ่สองดาบเนี่ย เหมือนกับว่าเราอยู่นิ่งๆของเราอย่างเงี้ยเหมือนว่าเราไม่ไปต่อแล้วเราก็ไม่กลับไปด้วยเนี่ยก็ถือว่าเราทำถูกแล้วนะครับผมแต่ว่าผมอยากจะแนะนำให้ไปเริ่มใหม่นะครับผมต่อสู้กับตัวเองเยอะๆนะครับมีโอกาสที่ว่าจะดีขึ้นเยอะเลยนะเพราะไพ่ The Moon เข้ามาด้วยก็เหมือนกับว่าเรารู้ความจริงแล้วเราควรไปต่อนะ เราเหมือนกับว่าเรารู้แล้วกระจ่างแล้วเราไม่ควรจะกลับไปนะครับว่าเรารู้แล้วว่าเขาผิดอ่ะเหมือนกับว่าเราเจอสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ เราจะกลับไปหาสิ่งที่ไม่ดีทำไมจริงไหมครับผม แล้วก็เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มใบหนึ่งก็ไพ่นี้ก็เหมือนกับว่า ให้เราต่อสู้กับตัวเองนะครับผมต่อสู้กับปัญหาที่เราเจออยู่ด้วยตัวของเราเองนะเพราะว่าไม่มีเขาอยู่ข้างๆหรอกเนี่ยเหมือนกับเราเป็นคนเนี้ยคือเราสู้ด้วยตัวเราเองไม่มีเขานะครับผมไม่มีเขาเราต้องต่อสู้ต่อไปนะพยายามอยู่ต่อให้ได้ ยังมีคนเข้ามานะครับผมเพราะว่ามีไพ่ Knight of Pentacles ด้วยก็เหมือนกับว่าเรายังมีโอกาสที่ได้เจอรักแท้รักที่ดีที่มีความมั่นคงแล้วก็เข้ามาจีบเราสม่ำเสมอนะส่วนคนที่ไม่จริงใจคนนี้ก็ปล่อยเขาไปครับผมคนที่แบบโกหกพูดเก่งหลอกลวงเนี่ยใช้คำพูดมาหลอกเราว่าเฮ้ยไม่มีคนอื่นหรอกรักเราคนเดียวนะอะไรเงี้ยคือแบบว่าเราควรจะปล่อยเขาไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ขึ้นไพ่ใบเนี้ย ถ้าเกิดคนเขารักเขาจริงอ่ะเขาไม่มีคนอื่นหรอกครับเขาไม่มีการไปแบบ ทำผิดหรือว่าทิ้งเราไปโดยที่ไม่กลับมาเลยครับผมไม่เลือกที่จะห่างจากเราหรอกเนาะคงกลับมาติดต่อกับเราบ้างจริงไหมครับผมเพราะไพ่เนี่ยเหมือนกับว่าเขาอ่ะเป็นคนทิ้งระยะห่างกับเรานะคนห่างกับเราไปเองนะ ไม่ใช่เรานะที่เราทิ้งเขาอ่ะเหมือนเขาทิ้งเราไปมีคนอื่นเนี่ยไพ่ The Devil เหมือนเขาทำผิดต่อเราอ่ะคือเรายังให้โอกาสเขาเลยเห็นไหมเรายังคิดอยู่เลยว่าจะเอายังไงดีเราจะยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยเราให้โอกาสเขาได้ไหม เนี่ยความรักที่เราสิ่งดีๆของเขาก็สิ่งที่ไม่ดีของเขาเนี่ยเห็นไหมครับไพ่ The Temperance เนี่ยมันเทียบกันแล้วอะไรมันดีกว่ากันก็เราเหมือนกับว่าเรายังใจดีอยู่เลยเรายังเป็นแม่พระอยู่เลยครับก็เหมือนกับว่าเรารักเขาจริงๆนะว่าผมเข้าใจนะครับผมเวลาเรารักใครก็คือเหมือนกับว่าเราแบบอยากจะทำให้มันดีที่สุดให้โอกาสเขาเต็มที่อะครับผมได้แก้ตัวแต่ว่า เขาจะกลับมาไหมในเดือนในสิ่ง11ถึง15 ตุลาเนี่ยคือผมบอกเลยว่าเขาจะไม่กลับมานะครับคนที่เลิกกันไปเพราะยังไพ่ใบนี้อยู่ไพ่สรุปก็คือความห่างครับผมการเลิกกันสักพักหนึ่งเลยนะ แล้วก็ไพ่ The Moon ก็เหมือนกับเรารู้แล้วแหละว่าเขานอกใจเราจริงๆอะครับผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับผมก็ขอเอาใจช่วยชาวราศีสิงห์ทุกคนนะให้สามารถผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะครับ